เป็นอะไรอะลูกทำไมลอยๆอย่างเงี้ย
หนูอยากรู้เรื่องถุงยางอะพ่อ
อืม แล้ว อยากรู้อะไรอะลูก หืม
ถุงยางอะพ่อ พอดีครูเขาสอนแล้วผมไม่เข้าใจอะพ่อว่ามันต้องใช้ยังไง
อ๋อ ถุงยางอะนะมันมีเอาไว้เวลา ที่มีเพศสัมพันธ์กันอะนะลูกนะแล้วก็มันเอาไว้ใส่กับอวัยวะเพศชายอะครับลูกครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะครับพ่อว่าเราต้องเลือกถุงยังไง
อ๋อคืออย่างนี้นะ เวลา ที่เปาอะไปเลือกซื้อกางเกงกับแม่นะแล้วถ้าเกิดกางเกงมันคับเกินไปเราจะเลือกไงอะลูก
ก็เลือกตัวที่ใหญ่ขึ้นครับ
ใช่เลยก็ถุงยางเนี่ยเราก็เลือกตัวที่มันพอดีกับเราเนาะเพราะว่ามันมีหลายขนาดหลายไซส์ไง อืม
อ๋อ แล้วถุงยางมันใช้เพื่ออะไรครับพ่อ
มันมีประโยชน์ตั้งหลายอย่างเลยนะลูก อย่างแรกเลยเนี่ยมันจะช่วยป้องกันโรคได้เนาะแล้วก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ เออแล้วก็คุมกำเนิดได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งเวลาใช้มันก็ไม่เลอะเทอะด้วยนะ
อ๋อ แล้วผมจะมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่อ่ะพ่อ
<laughs> ฟังพ่อนะ ก็ เมื่อลูกโตพอที่จะรับผิดชอบในเรื่องต่างๆได้และรับผลที่ตามมาของมันได้ด้วยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อืม